สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เมย์จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการไปโรงเรียนวันแรกของนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันเลย ค่ะเมย์ก็จะแบ่งการไปโรงเรียนของเมย์เป็นสองช่วงเนอะก็คือการไปโรงเรียนวันแรก แล้วก็การเรียนวันแรก คือจะบอกว่าเมย์มาถึงที่นี่วันพฤหัสใช่ไหมแล้วก็แล้ววันศุกร์เนี่ยคือแบบต้องไปโรงเรียนคือแบบ โอ้ my god คือช็อกมากคือแบบให้พักหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องไปไงเพราะว่าโรงเรียนอ่ะคือเขาเปิดไปแล้วคือเขาเปิดแบบ ไปสองอาทิตย์แล้วอะคือเมย์มาช้าเออเพราะว่าแบบ ก็คือมาช้าไงคือต้องไปโรงเรียนก็วันศุกร์ใช่ไหมก็จะบอกว่าวันศุกร์ก็คือยังไม่ได้เรียนไงคือไปแค่โพสก็คือพาไปพบผอว่าแบบเขาก็ให้ตารางสอนเรามาอะไรเงี้ยเหมือนไปรับตารางสอนอะแบบเออเนี่ยต้องเรียนวิชานี้วิชานี้นะวิชานี้เรียนเกี่ยวกับนี่นะอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะบอกว่าเทอมแรกเนี่ยคือเมย์ยังเลือกวิชาเรียนเองไม่ได้ก็คือเหมือนเขาลงมาให้อะไรเงี้ย แล้วก็ เขาก็แบบเออเขาก็คุยกับเราอะไรเงี้ยว่าแบบเราอยากจะลงกิจกรรมอะไรเพิ่มไหม คือกิจกรรมพวกเนี้ยคือจะเป็นกิจกรรมที่ ทำหลังเลิกเรียนก็คือ เหมือนกับว่าถ้าเราลงกิจกรรมเนี่ยก็จะทำให้เราเหมือนกับกลับบ้านช้า แต่ว่าคือเมย์ยังไม่ลงไงคือเมย์บอกว่ายังไม่ลงอะไรเงี้ยก็คือกลับบ้านตามปกติก็คือกลับบัสขึ้นบัสรถกลับรถบัสตามปกติอะไรเงี้ย กิจกรรมเหรอก็จะมีพวกอืมร้องเพลง แล้วก็ดราม่าก็คือก็จะเป็นพวกแบบการแสดงอะไรเงี้ยเนาะดนตรีก็คือเล่นเล่นดนตรีแล้วก็กีฬากีฬาก็จะมีแบบหลายอย่างมากมีวอลเลย์บอลบาสเกตบอล ฟุตบอลแบดมินตันอะไรเงี้ยคือเราสามารถเลือกได้แล้วก็มีเชียร์ลีดเนาะ สิ่งที่สาวๆทุกคนใฝ่ฝันอยากจะเป็นอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็ เออก็ไม่มีอะไรเนอะแล้วก็เขาก็พาเราแบบไปเดินตามห้องเรียนว่าแบบมาแนะนำว่าเนี่ยถ้าคาบนี้นะคุณต้องเดินมาที่ห้องเรียนนี้นะมาเรียนที่ห้องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเดินก็ก็โรงเรียนก็ใหญ่นะจริงๆก็ใหญ่อยู่ก็แบบงงมากแบบแปลงแบบ เมื่อวานฉันเพิ่งลงจากเครื่องแล้ววันนี้ฉันต้องมาจำแบบ นี่ฉันต้องมาจำอีกเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พยายามแบบคุมสติตัวเองแป๊บหนึ่งอะไรอย่างงี้แล้วก็ กลับบ้านก็คือไปแป๊บเดียวเออแล้วก็ลืมบอกว่าตอนแบบเหมือนเขาแบบพาเราไปแนะนำกับครูแต่ละวิชาอะไรเงี้ยพอแบบเราเดินเข้าไปในห้องใช่ไหมเขาแบบผอเขาก็แบบแนะนำว่าแบบเออเนี่ยเธอมาจาก Bangkok Thailand นะอะไรเงี้ยมีแบบกลุ่มเพื่อนแบบฮู้คู่คู่แบบเจ๋งอะไรเงี้ยแบบ คือตอนนั้นแบบสมองยังไม่รับรู้อะไรเลยทั้งสิ้นอะไรเงี้ยแต่ก็เออก็ดีใจอะไรเงี้ยแล้วก็กลับบ้านก็ไม่มีอะไรเนาะวันนั้นก็นอนพักผ่อนแล้วก็รอเสาร์อาทิตย์แล้วก็แบบวันจันทร์เนาะ part สองก็คือการไปการไปเรียนวันแรกเนี่ยแหละคือเครียดถ้าถามว่าเครียดแล้วก็กดดันด้วยเพราะว่า คือแบบมันมันมันคิดเองหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเราจะแบบ เฮ้ยไปโรงเรียนแล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอไปถึงโรงเรียนใช่ไหม ก็แบบไปที่ห้องเหมือนห้องทะเบียนห้องแนะแนวบ้านเราอะเนาะ แบบเพราะว่ามันต้องไปที่นั่นก่อนไงตอนเช้าก็เหมือนแบบครูเขาแบบเตรียมเพื่อนให้เราไว้อะเป็นเพื่อนที่แบบคอยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนคนนี้นะจะเป็นคนแบบพาเราไปเดินแบบเดินไปแบบแต่ละห้องแต่ละห้องเวลาจบคลาสนี้ก็ให้มาเจอเพื่อนคนนี้นะเดี๋ยวเพื่อนคนเนี้ยเขาจะพาเราไปที่แบบห้องที่เราต้องเรียนถัดไปอะไรเงี้ยเราก็ โล่งแบบเฮ้ยแบบทำไมเขา nice กับเราจริงแบบเออเราก็แบบดีใจอะไรเงี้ยก็แบบเออก็คือโล่งแต่คือก็เข้าเรียนแต่ละวิชาแล้วถามว่า ดีไหมก็ดีนะวันแรกเพราะว่าเหมือนแบบ เพื่อนๆแบบให้ความสนใจกับเราอะไรเงี้ยแบบ เฮ้ยมีแบบมีแบบเข้ามาถามว่าเฮ้ย where are you from what's your name อะไรอย่างเงี้ย เออก็ดีอะแต่ว่าจะเมย์จะบอกว่าโรงเรียนเมย์เนี่ยมีเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนแบบห้าคนอะไรเงี้ยแล้วแบบเมย์เป็นเด็กนักเรียนที่มาหลังสุด เพราะว่ามันก็จะทำให้แบบความสนใจก็ drop ลงแต่ว่ามันก็ยังมีคนแบบสนใจเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็ดีใจนะแบบว่าวันแรกผ่านไปได้ด้วยดีอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ ตอนแรกแบบเครียดไงเพราะว่าหนึ่งเลยอะคือภาษาเราก็แบบยังไม่แข็งใช่ไหม สองคือแบบเครียดแบบเวลาแบบเข้าไปในห้องแล้วแบบเฮ้ยฉันจะนั่งตรงไหนอะไรเงี้ยสามก็คือแบบบางทีแบบ คือสิ่งที่เขาเรียนกับเราเรียนเนี่ยบางทีมันก็ไม่เหมือนกันไงแล้วก็แบบบางวิชาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เฮ้ยคือแบบอยู่ที่นู่นมันยังไม่เรียนเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หมายความว่าไม่เรียนอะคือแบบไม่มีวิชานี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ดีเนาะสนุกสนานดีตื่นเต้นปนกับความเครียดอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอผ่านวันแรกไปได้ก็เราก็เฮ้ยแบบโล่งใจเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้ว่าวันต่อๆไปเราต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็ต้องจำห้องว่าแบบเราจะต้องเดินไปตรงนี้เดินไปตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็นี่เป็นคลิปแรกของเมโนถ้ามีอะไรผิดพลาดนะคะแล้วก็ ก็ขอโทษด้วยละกันเนาะหรือว่าถ้าอยากให้เมย์ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเมย์ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะถ้าสมมติว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะบ๊ายบายเจอกันครั้งหน้าค่ะ